สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาฟังอัปเดตในส่วนของคู่ EURUSD นะครับ ในส่วนของ EURUSD ในเมื่อวานนะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นมาอยู่ในโซนของ Supply Zone ของ เอช โฟร์ นะฮะ จุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่เราออก Signal กัน นะ จากนั้นราคาเนี่ยดิ่งลงมานะครับ แต่ว่าลงมายากนิดนึงนะ ก็เพิ่งจะลงมาช่วงดึกๆนะครับ ตีสอง ตีสามนะครับ แล้วส่วนของเช้านี้ก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลย ถามว่าราคา อี ยู จะไหลทะลุลงไปเลยไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะฮะ เรามาดูกันก่อนว่าราคาเนี่ยจะวิ่งไปจบในโซนไหนนะฮะ อ่ะโอเค คร่าวๆนะครับ คร่าวๆราคาเนี่ยมีโอกาสลงมาจบในโซนของ อ่า Rally Base Rally ชุดนี้ นะ ต้องรอดูก่อนว่า Compression ชุดนี้จะเอาอยู่ไหม นะฮะ โอเค ในส่วนของ Demand Zone นะครับ ผมยังมี แนวรับอยู่ในกรอบ ของ Up Trend นะครับ แถวแถวโซนราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสี่ศูนย์ นะ ถ้าหลุดนะครับ ก็จะไปเจอ Demand หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ห้าสามศูนย์ อันนี้ในกรอบของฝั่ง Buy สองกรอบนี้ เราอาจจะ อ่า เลี่ยงๆไปก่อน ถ้าหากว่าราคาเนี่ยเขาเป็นการ Reversal นะครับ หรือกลับตัวนะฮะ ต้องดูว่า Retracement Zone เนี้ยเขาจะเอาอยู่ไหมนะครับ <coughs> วาดฟิโบไปทีนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ในโซนของ สามสิบแปดจุดสอง อยู่เหมือนกัน เนาะ มีโอกาสลงมาถึงแนวรับด้านล่างนี้เลยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มี อ่า Rally Base นะครับ Rally Base Rally Base Rally นะครับ มีเบสอีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ดสองแปด นะครับ ซึ่งเป็น ไฮ ที่เขาทำการเบรกราคาขึ้นไปได้นะครับ สามารถยืนราคาได้ อาจจะลงมาทดสอบในแนวนี้ครับ แนวแนวโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ดังนั้นฝั่งเซลล์ยังคงถือรันมาต่อได้นะครับ ลุ้นเป็นชุดเป็นชุดไปชุดนี้ก่อน แล้วก็มาชุดนี้นะครับ ถ้าหลุดสองชุดนี้ก็จะลงชุดนี้ได้ นะ ไปดูในส่วนของแนวต้านฝั่งเซลล์กันบ้างนะครับ เตรียมแผนไว้รอ buy ได้นะฮะ เราต้องดูการสร้างโครงสร้างอีกทีว่าราคาจะขึ้นมาขนาดไหน ในส่วนของแนวต้านนะครับ เราจะเราจะเห็นว่า ใน เอ็ม สามสิบ เราจะเห็น supply อยู่โซนนี้ นะครับ ราคาขึ้นมา test ไม่สามารถลงทำ low ได้ อาจจะมีการขึ้นมา test supply แถวๆโซนด้านบน โซนนี้ในกรอบนี้นะครับ ดังนั้นแผน sell นะถ้าจะถ้าจะขึ้นมาเพื่อเติมไม้นะครับ ก็จะขึ้นมาแถวๆนี้ก่อน <coughs> อ่ะ และก็อีกจุดหนึ่งก็คือโซนประมาณแถวๆนี้ นะครับ ก็เดี๋ยววางแผนไว้ในส่วนของฝั่ง sell เติมของ นะครับ เพื่อจะลงไป test ในส่วนของ demand ด้านล่าง ในช่วงบ่ายน่าจะได้เทรดกัน ในส่วนของการอัปเดต EURUSD ก็อัปเดตแนวรับแนวต้านให้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีจังหวะในการเข้าเทรดอย่างไรเดี๋ยวโค้ชจะแจ้ง Signal เข้าไปในห้องนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ